คลิปนี้พามาเดินชมข้าวโพดสายน้ำพุ่งนะคะ สงสัยจะต้องเอาหญ้าแบบ หนักหนาสาหัสแน่เลยพี่เบนดู ทดลองดูกับสายน้ำพุ่งนะคะ ข้าวโพดกำลังขึ้นเลยค่ะอายุ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ กำลังขึ้น ก็จะสวยๆหน่อยนะคะ น้ำพุ่ง ก็เดี๋ยวอีกสักสองวันพี่เพ็ญจะให้ปุ๋ยนะคะอันนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย สักสิบวันก่อนนี้เป็นให้ปุ๋ยสิบถึงสิบสี่วัน นะคะกำลังงอกเลย โอ้ น้ำมันหมดแน่เลย น้ำมันจะหมดแน่เลยค่ะ เครื่องจะดับ เห็นไหมคะน้ำมันจะหมดแน่เลยเดี๋ยวเป็นไปดูน้ำมันก่อน โอ้โหสวยค่ะ <laughs> สวยงาม น่าจะน้ำมันใกล้หมด โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าเดี๋ยวดูเครื่องก่อน